มาติดตามกับอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะของสาวสวยคนนี้จ๊ะจ๋าพิมรตานั่นเอง เรื่องความรักของเธอมีให้เป็นประเด็นอีกแล้วค่ะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยโพสต์รูปช่อดอกไม้เอาไว้เดี๋ยวเธอจะมาชี้แจงเรื่องราวนี้กันค่ะ
ดอกไม้ใน
ดอกไม้ปริศนาเลยค่ะ
ผู้ใดส่งมา
โอ้ส่งทุกวันนะคะ เอ้ยไม่ใช่ ตายแล้วพูดอะไรออกไป
ไม่ทันแล้วใครคะใครคะ
อ๋อ เป็นดอกไม้ เฮ้ยตอบไม่ถูกอะค่ะ
ใช่
โอ้โห
พี่จิ๊บไหมคะพี่จิ๊บไหม
ยังไม่ตอบอะไรตรงนี้ดีกว่าค่ะ
นี่คือชนวนเหตุให้ทาง True Inside ตามสืบเรื่องดอกไม้ปริศนาใน Instagram ของสาวหน้าแบ๊วค่ะจ๊ะจ๋าพิมรตา ว่าดอกไม้ดังกล่าวส่งตรงมาจากหนุ่มใหญ่รูปหล่อที่เคยมีข่าวกิ๊กกักกันก่อนหน้านี้หรือเปล่าอย่างจิ๊บวสุค่ะ โดยในวันเดียวกันนะคะที่หลุดปากออกมาว่าได้ช่อดอกไม้เป็นประจำเลย ก่อนจะมาตอบคำถามต่อในตอนเย็นค่ะ เนื่องจากว่าได้ตกลงกับเจ้าของดอกไม้เรียบร้อยแล้วค่ะ
พูดเนี่ยอาจจะยังไม่เห็นภาพชัดเจนค่ะ รวมยอด 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีเงินมอบให้แก่ ไม่มีอะไรมากค่ะเป็นดอกไม้เพื่อความสดชื่นที่อยู่ในบ้านเฉยๆมีส่งบ้างนะคะแล้วก็มีซื้อเองบ้างนะคะ บางครั้งคนที่ส่งเนี่ยก็เป็นคนในครอบครัวบ้างแต่ว่าไอ้ประเด็นดอกไม้ใน Instagram เนี่ยอย่าเพิ่งไปโฟกัสกับมันเลยเพราะว่ามันจะกลายเป็นว่าต่อไปเจ๊จ๋าจะไม่กล้าลงแล้ว
มีดอกไม้ที่อื่นส่งมาด้วยมีสองชายหนุ่มคนไหนส่งมาบ้างไหมคะ
ก็มีส่งมาทั้งผู้ชายผู้หญิงนะคะค่ะ
ชายหนุ่มคนนั้นเป็นคนรู้ใจหรือว่าอะไรยังไง
<laughs> โอเคถ้าเจ้าจ๋าตอนนี้ยังไม่ได้มีคนรู้ใจนะคะยังไม่ได้มีคนพิเศษนะคะก็อย่าเพิ่งสรุปให้เจ้าจ๋าละกันเอาไว้เจ้าจ๋ามีจังหวะที่จะมั่นใจมากกว่านี้แล้วก็ชัดเจนมากกว่านี้นะคะเดี๋ยวเจ้าจ๋าจะบอกพี่ๆก่อนเลย
มาเนาะว่าดอกไม้จากพี่จิ๊บมีมาบ้างหรือเปล่าคะ
แต่ว่าเราอย่าไปรบกวนพี่จิ๊บเลยดีกว่า <laughs> นะคะคือพี่จิ๊บเนี่ยก็โตแล้วนะคะแล้วก็ แต่ว่าเราก็ไม่ควรจะต้องมาเล่นเรื่องข่าวรักๆใคร่ๆกันกับแบบพี่ที่เป็นผู้ใหญ่ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่เป็นเรื่องเด็กๆสนุกๆกันมากกว่าเพราะว่าจ๋าเองเนี่ยต้องทำงานกับพี่จิ๊บอีกตั้งหลายงานจ๋าเองเนี่ยจะไม่ได้คิดมากอะไรเพราะว่าแต่ว่าคนสนิทกันเจอกันก็ได้ไปทานข้าวกันหรือว่าไปทำงานด้วยกันเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติแต่ว่าจ๋าเองก็ไม่ทราบว่าพี่เขาเนี่ยคิดยังไงนะคะก็เกรงใจค่ะไม่อยากให้มีข่าวจริงๆถ้าครั้งหน้าเนี่ยไม่ต้องพาดพิงเจ้าจ๋ากับพี่จิ๊บเลยก็จะดีมากเลยคือเจ้าจ๋ากับพี่จิ๊บเนี่ยมีระยะห่างอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเราเองเนี่ยเป็นแค่เพื่อนร่วมงานกันเป็นแค่พี่น้องกันร่วมวงการกันนะคะถามว่าจะต้องใกล้ชิดสนิทสนมเนี่ยณวันนี้จะตอบไม่ได้เพราะว่ามันณวันนี้เนี่ยมันยังไม่ได้เกิดขึ้นนะคะส่วนอนาคตก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะคะมันยังไม่เกิดขึ้นค่ะ
ฟังคำตอบของเธอแล้วเนี่ยอาจจะดูซีเรียสนะคะแต่ว่าที่จริงเจ้าตัวแอบกระซิบบอกหลังไมค์ค่ะว่าไม่ค่อยเครียดกับข่าวนะคะเพราะว่าดีกว่าไม่มีใครสนใจเธอค่ะ
คุยแล้ว
เป็นดอกไม้เพื่อความสดชื่น
และคนในครอบครัวส่งให้
ไม่เดี๋ยวเราจะส่งให้ตัวเองนะ
จริงเหรอ
จะได้สดชื่นไง
โอเคดีเลย
โอเค ค่ะ